สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้ครูลักษณ์มานานะคะ มานาอีกแปลงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ครูลักษณ์ก็อยากออกมาดูนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงที่ครูลักษณ์เมื่อก่อนทำไร่ขนุนนะคะ เป็นปีที่2แล้วที่ครูลักษณ์ทำนะคะ นาที่นี่น้ำจะเยอะนาแปลงนี้น้ำจะเยอะนะคะ น้ำจะเยอะ เพราะว่าเป็นนาลุ่มนะคะ ข้าวก็สวยอยู่นะคะ ข้าวก็สวยอยู่ แต่ครูลักษณ์วันนี้จะไม่เอาน้ำออกหรอกนะคะ จะไม่เอาน้ำออก จะเก็บน้ำไว้ ฝนกำลังลินลินหญ้าตรงคะนาก็เยอะอยู่นะคะ นาแปลงนี้ครูลักษณ์ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ใส่นาแปลงเมื่อวานที่ครูลักษณ์ลงคลิปไปก่อน ครูลักษณ์จะใส่ 15 15 นะคะ แล้วก็บวกยูเรียนะคะ บวกยูเรียตามที่คุณลุงแนะนำแต่คุณลุงว่าถ้าใส่ยูเรียเยอะแมลงจะลงนะคะ เพราะว่าข้าวมันจะเขียว เขียวมากแมลงก็จะลง แมลงก็จะกินประมาณนั้นแหละนะคะ แปลงนี้ก็ค่อนข้างจะเหลืองนิดนึง น้ำนาแปลงนี้จะมีตลอดอยู่นะคะไม่ได้มีต่อแตะเหมือนเมื่อวานที่นาอีกแปลงหนึ่งนะคะ ข้าวก็ถือว่าสวยนะคะทุกคน ข้าวนาเนี้ยจะสวยนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะนี่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ก็เขียวสวยนะคะนานี้จะสวยกว่านาเมื่อวานนะคะ นาโนนคุณรักเมื่อวานจะไม่ค่อยมีน้ำ แต่ตัวนี้มีน้ำ อันนี้มีคนมาเกี่ยวหญ้า คุณรักไม่ได้ห่วงหญ้านะคะ คุณรักให้มาเกี่ยวอยู่ คุณรักไม่ได้ห่วงนะคะ ให้เกี่ยวออกข้าวเราจะได้ตรงมุมจะได้สวยเนาะ เขาก็มาเกี่ยวหญ้าจะสวยนะคะ หญ้าจะสวย ข้าวนานี้ก็จะไม่ห่างมากนะคะ จะพอดีนะคะ จะไม่ห่างเท่าไหร่ ฝนตกรินรินเลย โอ้นะ ไร่นี้ก็สวยนะคะนี่ ไร่นี้สวยเปี้ยเลย ยังไม่ได้ลงปุ๋ยนะคะ ถ้ามีน้ำนี่จะสวย ข้าวจะสวยเนาะ ถ้ามีน้ำข้าวจะสวยไร่นี้สวยเพียบเลยนะคะนี่ ข้าวเสมอเพียบ เขียว เขียวสวยขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ สวยอยู่นานี้สวยอยู่ ฝั่งนี้ก็ ถือว่าสวยนะคะถือว่าสวย ฝนลินไปปลอย คุณลักถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ บรรยากาศในเช้าวันอาทิตย์นะคะ ออกมานานะคะมีเวลานิดนึง นะคะเดี๋ยวอีกสักพักคุณลักก็จะไปดู คุณลุงแกหว่านปุ๋ยให้นาอีกฝั่งนะคะ นาใกล้บ้าน ป้าแกมาซ่อมแซมข้าวให้อยู่ ห่างแต่ก็ไม่ห่างมากนะคะ ห่างไม่ห่างมากเดี๋ยวโดนปุ๋ยก็คงจะสวยขึ้น โอ้สวยสวย พอใจอยู่นาเนี้ย เดี๋ยวเดินให้ดูนิดนึง ข้าวเขียวเลย เขียวสวยอยู่นะคะ คุณลักทำได้2 ปีแล้วนะคะทุกคน คุณลักทำนาได้2 ปีแล้วนะคะ ทำเองลุยเองทุกอย่าง นะคะ ตรงนี้ห่างนิดนึง ตรงนี้ห่างนิดนึง หน้าน้ำจะเยอะข้าวขึ้นยังไม่ได้ ถ้าน้ำเยอะข้าวก็จะยืดตัว คุณลักเพิ่งรู้นะ ลุงบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพออีกสักพักเขาก็จะ โต อันนี้ก็ห่างนิดนึง ข้าวก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่าสวยอยู่นะคะกำลังจะแตกกอ ถ่ายบรรยากาศให้ดู ข้าวสวยนะคะนี่ ข้าวสวย มีน้ำอยู่นานี้คุณรักพอใจอยู่ มีน้ำนะคะน้ำเยอะ น้ำเยอะ โอ้ดอกรัก ดอกรักนี่ไม่ได้ปลูกนะคะเหมือนเมื่อวานเป็นสีม่วงเนาะ แต่ตอนนี้เป็นสีขาวคุณรักไม่ตัดทิ้งหรอกคุณรักเสียดาย เผื่อว่าได้ใช้ ร้อยมาลัย ข้าวสวย ก็ถือว่าโอเคนะคะครูสวรักษ์ทำนา นะคะทำ ดีกว่าที่เราจะว่างเปล่าเนาะ อันนี้จะเป็นนาป้านะคะนาป้า เป็นแดงๆเนาะ นาป้าเป็นแดงๆ แดงๆเหลืองๆเหมือน แมลงลงเหมือนเป็นโรคประมาณนั้น หรือว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็อาจจะใช่เนาะ อาจจะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ของคุณรักไม่เหลืองนะคะนู่นตรงนั้นก็จะมีหญ้าหน่อย เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะ มาถอนคุณรักจะไม่ใส่ยาไม่พ่นยานะคะ คุณละจะไม่พ่นยาแต่จะใส่ปุ๋ย เคมีหน่อยนะคะ เคมีคุณรักใส่ปุ๋ยเคมี แล้วจะให้ดูอีกไร่นะคะ ไร่เนี้ยที่ คุณรักให้คุณลุงเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ ปุ๋ยคอกมาใส่ตรงที่สูงๆอ่ะก็จะเป็นกองปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ตรงไหนได้ใส่เขาก็จะ สูงนะคะเดี๋ยวจะตัดออกอยู่ ตัดใบออกเพื่อที่จะไม่ให้ล้ม เวลาเก็บเกี่ยวเนาะ เดี๋ยวใส่นาแปลงนั้นเสร็จคุณแล้วก็จะมาให้คุณลุงมาใส่แปลงนี้นะคะ ใส่แปลงนี้ ตรงข้ามอีกไร่หนึ่งนะคะ อันนั้นก็จะหญ้าเยอะอยู่ โอ้ ดอกบัว ดอกบัว สวยจังอยากได้แต่คงลงไม่ได้นะคะ อยากเอาไปแกงส้มปลาทู นี่นาครูลักนะคะนี่ อยากเอาไปแกงส้มปลาทูจังเลย แต่ลงไม่ได้กลัวน้ำ บัวก็สวย ออกมานานะคะ ออกมานา ออกมาดู ในวันหยุด มาดูหน่อยนิดหน่อยว่าน้ำมีน้ำไหม นะคะ นู่นก็ถึงไร่ ถึง สุดที่มองเห็นเลยนะคะ นาครูลักนะคะ มองเห็นต้นยูคา ก็ คุณครูลัก เป็นคนขยันเพื่อนบอก <laughs> ไม่ใช่ขยันมากมายนะคะ คุณลักทำนาเพื่อที่จะได้เงิน เล็กๆน้อยๆเหลือบ้างนิดหน่อยนะคะ ส่งลูกเรียนนะคะ นางก็เข้ามหาลัยม.บุรพานะคะ มหาลัยบุรพานะคะชลบุรีที่คุณลัก ไปส่งนะคะ ก็เผื่อว่าขาดเขินเนาะชีวิตราชการเรามันเงินเดือนไม่ค่อยเหลือ เพราะว่าเรามีหนี้สินเหมือนกันนะคะหนี้บ้านหนี้รถ นะคะ ภาระมากมายเหมือนกัน คุณลักก็อยากทำนะคะ อยากทำมันเป็นมรดกตกทอดของคุณพ่อคุณแม่ของคุณลักที่ทิ้งไว้ให้ด้วย นะคะ ถ้าไม่ดูแลถ้าไม่ทำ ก็จะเป็นที่ว่างเปล่าหรือให้เขาทำ ญาติพี่น้องเขาก็จะแบ่งให้หน่อยนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่คุณลักอยากทำเองนะคะ ในบางส่วนคุณลักก็ทำเพื่อที่จะ เหลือนิดหน่อยนะคะ พอได้ส่งลูกสาวเรียนแค่นี้แหละ นะคะ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ คุณลักถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศยามเช้า ที่นาคุณลักนะคะ เดี๋ยวคุณลักจะไปปักตรงที่มันห่างๆหน่อย แล้วก็จะกลับไปดูคุณลุงหว่านปุ๋ยอีก แปลงหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในวันหยุดนะคะ พรุ่งนี้หยุดชดเชยอีก1วัน ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกับครอบครัวนะคะ คุณลักก็คงจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ